รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการชุมชนเล่าเรื่องนะคะ วันนี้คุณผู้ชมคะพี่ซอนนะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักชุมชนบ้านศาลาน้ำนะคะ ในพื้นที่ของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะเทนี่ค่ะคุณผู้ชมคะเขามีจุดเด่นในเรื่องของการที่ว่าส่งเสริมให้พี่น้องในชุมชนนะคะ มีการปลูกกอกราชินี แล้วก็เอากอกราชินีนั่นแหละมาทำการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของชุมชนแห่งนี้ที่สำคัญคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นการมอบอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่ที่นี่โดยการที่ว่าส่งเสริมในเรื่องของการปลูกกอกราชินีในพื้นที่ของบ้านศาลาน้ำค่ะ
ชุมชนเล่าเรื่องในวันนี้ค่ะ เรามากันที่บ้านศาลาน้ำหมู่ที่ แปด ตำบลคลองเปลี้ย อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะ พาคุณผู้ชมค่ะมาดูกลุ่มทอกกราชินีที่บ้านศาลาน้ำที่ได้นำเอาภูมิปัญญาของการทอกกราชินีมาจากทางภาคอีสาน มาสานต่อยังพื้นที่ของบ้านศาลาน้ำค่ะ จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์กกราชินีหนึ่งเดียวในจังหวัดสงขลา
ก่อนอื่นค่ะพี่เอคะอยากจะให้พี่เอได้เล่าถึงว่านี่แหละเราเอาตอนกกเนี่ยค่ะแล้วก็เราเริ่มกลุ่มเนี่ยในการทอกกราชินีมานานหรือยังคะ
คือพี่เอนะจริงๆแล้วเป็นคนอีสานแต่ว่ามาอยู่นี่นานแล้วอะค่ะมาแต่งงานแล้วมีครอบครัวนี่แล้วทีนี้พ่อพี่เอ่อลบไปที่อีสานก็เลยเห็นบรรพบุรุษเห็นพ่อแม่เห็นพี่ๆน้องๆแถวนั้นเขาทำเสื้อจากจากต้นไม้ต้นนี้ค่ะต้นกกราชินีแล้วก็ชื่อเพราะดีเป็นสิริมงคลพี่เอก็เลยว่าเอออยากจะเอาอาชีพนั้นมาสอนให้คนตายมีรายได้เสริมเพราะว่าอาชีพหลักของเขาก็คือเป็น
อืม
ตัดยางอะค่ะก็เลยมาเริ่มตรงนี้ก็เลยมาก่อตั้งกลุ่มขึ้นมาแรกๆก็คือไปของบพ่อช่อได้กี่มาสามตัวค่ะ ตัวแรกมีสี่ตัวก็ของพี่เอพี่เอซื้อเอง แล้วก็เลยเอามาสอนสอนให้เขารู้จักตั้งแต่ปลูกแล้วก็ตัดตัดแล้วก็มาย้อมย้อมแล้วก็เอามาท่อท่อแล้วก็เอามาเย็บเป็นเป็น เสื้อเป็นอะไรเนี่ยเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาค่ะ
ค่ะแล้วจากวันนั้นจนถึงตอนเนี้ยกี่ปีได้แล้วคะ
เอ่อเริ่มเริ่มมาถ้าถ้าถ้ายังไม่จดจดอ่ารัฐวิสาหกิจก็คือประมาณปีปีปีตั้งแต่ปีหกห้าต้นต้นปีหกห้า
อืมหกห้าก็ไม่นานที่
ก็ไม่นานที่ค่ะ
แล้วถ้าพูดถึงเนี่ยไอ้ต้นกกราชินีในพื้นที่ในชุมชนของเราตอนเนี้ยมีมีเยอะไหมคะหรือว่ามันขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าเราต้องปลูกมันผืน
เอ่อแรกเริ่มของกลุ่มนะคะคือเอามาจากอีสานพี่พี่พี่ขึ้นไปบ้านแล้วก็เอากระเตงใช่ใช่ใช่พี่เอามามาใส่รถกระบะมาใช่ไหมคะเอามานิดนึงเสร็จแล้วที่นี่ก็มาขยายขยายออกแล้วที่นี่ก็มันไม่พอใช้พี่ก็เลยไป
อ๋อคือ เอาต้นมันมาเลยอ๋อ อืม
ไปเห็นเห็นเห็นแต่ละบ้านอ่ะเขาเอามาเป็นไม้ประดับ
อา
พี่เอไปขอแบ่งเขามาเขาจะมีในโอ่งของแต่ละหมู่แต่ละบ้านละบ้านนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านอ่าหมู่กาวหรืออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแล้วพี่เอก็เลยมามาแบ่งแบ่งเลยได้ได้มามาเป็นขยายมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ
คือตั้งแต่ปลูกปลูกก็ประมาณสามเดือนตัดได้ทีนึง
แล้วเวลาปลูกนี่เราเอาตเอาตรงไหนมันมาปลูกอะ
อ่าเราจะเอาเจ้านี้ค่ะนี่คือเรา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 นี่ประมาณสองหรือสามต้นเหมือนดำหน้าค่ะปักปักลงไปแล้วมันก็จะแตกออกเป็นก่อเนี่ยคือจากนี้
อะไรอะ อ๋อหมายถึงว่าเอาเอา
ค่ะ
ตัดไอ้นี่
เนี่ยเนี่ยค่ะคือคือขุดเอาตรงนี้เลยเสร็จแล้วก็ก็ก็เอามามาปักไปเลยปักตรงไหนที่เป็นแถวก็ได้แล้วก็ติดแล้วก็แตกออกนี่จากเล็กๆเล็กๆก็แตกขยายขยายออกเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วในโอ่งก็มีแบบนั้นนะคะ
อ๋อ ปักได้เลย มันก็ติดเลยเหรอคะ อ๋อ อืม อ๋อแสดงว่าการขยายพันธุ์ของกอกราชินีก็ง่ายเหมือนกันแค่ตัดแล้วก็ปักปักปักมันก็คือเหมือนกันแต่ว่ามันต้องอยู่ในพื้นที่แบบไหนไหมคะ
แล้วพี่ก็นี่ค่ะ ง่ายค่ะง่ายง่ายค่ะ ค่ะ อ่ามันจะอยู่ในที่ชื้นแฉะ
อ๋อ
ต้องการความชื้น
แบบถุงนาอะไรนี่ไหม
ทุ่งนาก็ได้แต่ว่าต้องไม่เป็นโคลนลึก
อืม
เราเคยเอาไปดำในในทุ่งนาของพี่นะที่ละหน้าร่างเสร็จแล้วที่นี่ก็
อืม มันได้ไหม
มันโคลนลึกเกินไปปรากฏว่าไม่รอดแต่ว่าคือต้องต้องอยู่แบบในที่ที่มีชื้นแฉะมีความชื้นตลอดเวลา
อ๋อ อ๋อ อืมค่ะแล้วปัจจุบันนี้ก็คือว่าทางกลุ่มเนี่ยได้เอาก๊อกนี่แหละมาทำเป็นการแปรรูปเป็นเสื่อบาง
เสื้อแล้วก็
เอ่อ
ที่รองจาน
ที่รองจานกระเป๋า
แล้วตอนนี้ก็เป็นกระเป๋ากำลังค่ะ
อ๋อหลากหลายผลิตภัณฑ์ตรงนี้ได้เอ่อสมาชิกในกลุ่มนี้เป็นไงบ้างคะกับการที่ว่าปกติแล้วถ้าพูดถึงทางใต้เนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของการที่ว่าสานพวกน้ำเตยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ กระจูดใช่ไหมคะค่ะ
กระจูดอ่ายิ่งในพื้นที่สามจังหวัดนี่แน่นอนเลยกระจูดจะเยอะแล้วก็พวกน้ำเตยเยอะแต่พอมาเป็นกอกราชินีนี่มันความแตกต่างกับความกระบวนการการทำนี่มันแตกต่างกันไหมคะ
ค่ะ อ่าอันนี้พี่เออยากจะชี้แจงมากเลยนะเพราะว่าเห็นมาอย่างกระจูดนี้ คือความคงทน ไม่เท่า
อืม
แต่ว่าพ่อพี่พี่จับกกมานี้กกนี้พี่เห็นความแตกต่างจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของพี่ใช่ไหมเป็นสิบสิบปีพี่ก็เลยว่ามันจะคงทนกว่าจูดจูดนี่สักพักนึงมันจะเปื่อยไปเองใช่ไหมคะแต่อันนี้จะคงทนมากถ้าเราไม่เอามีดไปกรีดอะไรนี่จะไม่ขาดไม่อะไรเนี่ยถ้าเราเย็บดีอะไรนี่ก็คือโอเคเลยค่ะ
อือฮึ อืม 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 เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พี่เอนะคะเดี๋ยวเราตัดแล้วก็พาพี่เอพาพี่ซอนแล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมไปดูถึงขั้นตอนการทำแต่ละอย่างว่าออกมาแต่ละอย่างกว่าจะได้ผลิตภัณฑ์ของกกราชินี
กว่าจะได้ผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นค่ะมันมันหลายขั้นตอนแค่ไหนค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
พี่เอ๊คะนี่ถ้าเราจะตัดนี่เราต้องดูเพื่อว่าตอนแบบไหนตัดได้นี่
อ่าคือเราตรงแรกเริ่มต้นนะคะถ้าว่า
อ่าลำตอน
เนี่ยสีอ่อนๆพันนี้ตัดไม่ได้ยังไม่แก่แล้วมันจะเป็นสีเข้มๆแบบนี้ค่ะนี่เข้มๆค่ะเนี่ยคือคือพร้อมใช้งานแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อนี่ใช่ไหม นี่ อ่านี่ถ้าถ้าเปรียบเทียบอันนี้มันจะอ่อนกว่านะอันนี้จะเข้ม
อ่ามันจะอ่อนสีสีไหมสีจะอ่อนค่ะแต่อันนี้จะสีเข้มเห็นไหมคะนี่เราเราจะตัดแบบนี้ไปใช้งานค่ะ
อ่า ค่ะ เออเราเวลาเราตัดเราตัดขนาดไหนคะ
อ่าตัดให้ให้สุดเลยเพราะว่ามันจะตายไปเลยแล้วมันก็แตกไหมค่ะ
สุด อืม
ก็คือคือต้นที่เราตัดมันจะจะจะตายไปเลยแต่ว่ามันจะแตกหน่อไม้ขึ้นมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ โอเคเลยค่ะลองลองตัด
อ่า นี่ป้าน้อยตัดเลยโอเค
ต้องเอาเคี้ยวเคี้ยวนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าถ้ามันไม่เคี้ยวมันใช้ไม่ได้
เอาเอาเคี้ยวเคี้ยวที่อ่านี่ เคี้ยว
อ่าอ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
ไอ้นี่มันมันขั้นไหมใบมัน
ไม่ก็ไม่ว่าเท่าไหร่ค่ะไม่ขั้น
อืม
ถ้าคนไม่แพ้จริงๆไม่ไม่ขั้น
ต้องเอาให้แคมเลยใช่ไหม
อ่าสีเข้มก็คือใช้ได้
ไหนเดี๋ยวให้น้องสอนแลสักอันดิ
ให้ อ่า อะไร
ไม่ไม่ไม่นี่ที่ตัดแล้วนี่ นี่
นี่นี่ยังอ่อนอยู่นะป้าน้อยนี่
อ่อนใช่ไหมอ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่นี่เห็นไหม
ให้ให้แลสีชัดๆนี่ถ้าเกิดถ้าดูสีชัดๆนี่
นี่
มันจะมีทั้งเข้มแล้วก็ทั้งอ่อนใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ว่านี่นี่ก็ยังยังอยู่นี่แต่แต่ว่ามันก็เอ่อก็ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ค่ะแต่ว่า
ยังอ่อนอยู่ใช่ไหม เอาแล้วถ้าสมมติว่าเราเอาอ่อนมาเลยนี่เทมันใช้ไม่ได้เพราะว่าอะไรคะ
แต่คือคือ คือมันจะไม่มีความคงทนอะค่ะคือถ้าเราโอนโอนไปเลยเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเพิ่งแตกเพื่อนเพิ่งแตกเงี้ยเนี่ยมันมันจะไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมันได้ปริมาณที่เพราะว่าเราจะเอาไปตัดที่อ่าห้าสิบเส้นที่เราใช้ห้าสิบเส้นถ้ามันยาวๆก็จะได้ประมาณสามสามสามท่อนค่ะสามท่อนแล้วก็มาผ่าอีกที่หนึ่งคือยิ่งยาวยิ่งดีถ้าเราใส่ค่ะยิ่งยาวยิ่งดี
อ๋อ อ่า อืม สามท่อน อ๋อ ยิ่งยาวยิ่งดี หนึ่งดูเรื่องของสีให้มันเป็นสีเข้มมันก็คล้ายๆกับว่ามันเริ่มจะแก่ใช่ไหมคะเพราะถ้าอ่อนนี่ถ้าเราตัดมามันก็เสียของเปล่าๆใช้ไม่ได้ด้วยแต่ว่าพอมันยิ่งแก่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเสียของเปล่าๆ ใช้ไม่ได้แล้วก็ได้ อ่ายิ่งแก่
มันก็ยิ่งยาว
มันยิ่งได้ยาวคือจากที่ว่าเราจะได้สามท่อนนะคะจากที่ว่าเราจะได้เนี่ยได้ท่อนเดียวอะไรเงี้ยเราก็จะได้สองสามพอเราห้าสิบเส้นค่ะ
แล้วก็เรา อ่า ค่ะ สามสามท่อน อ๋อห้าสิบเซนในการทำ
ถ้าถ้าบางต้นก็คือมันจะประมาณเมตรห้าสิบ
อืมแล้วพอเราตัดแบบนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปทำมันพลือคะ
อ่าเราก็ไปไปไปวัดให้ได้ห้าสิบเส้นห้าสิบเส้นแล้วก็มาพา
ห้าสิบเซน ผ่าพ้า
พาแล้วก็ไปตากแดด
อ๋อโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวนะคะเราจะให้นี่แหละบรรดาสมาชิกทุกคนเนี่ยตัดต้นกอกแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของขั้นตอนที่ว่าพ้าแล้วก็ไปตากกันต่อค่ะ
พา ค่ะ
โอเคค่ะพี่เอค่ะเนี่ยพอเราไปตัดแล้วที่นี่ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเรามาวัดใช่ไหมคะให้ได้ฮะ
ค่ะวัดให้ได้ห้าสิบเซน
อ๋อ
ห้าสิบเซนเพราะขนาดฟืมของเราที่ท่อก็คือใช้ห้าสิบเซนเสร็จแล้วก็
อ๋อ เนี่ยเราวัด
จะอ่าเนี่ยวัดวัด
ต้องได้
ให้ได้
โอ้แสดงว่าท่อนนึงก็เหมือนกับเทพีเอบอกพี่สอนก็คือมันจะได้
ถ้าถ้าถ้ายาวยิ่งได้มาก
ตอนนึงก็จะได้หลายท่อนอยู่
ค่ะมา
ยิงยาวยิงแกยิงดีเพราะว่าเราก็จะได้หลายท่อน
ค่ะ
เนี่ยค่ะเราวัดแล้วได้ห้าสิบเซนแล้วก็เราต้องพา
อ่าห้าสิบเซนแล้วก็พา พาถ้าว่าเอ่อลำคือลำต้นมันใหญ่อ้วนแล้วก็พาสีไปเลยค่ะพาสีแต่ว่าการพาเราต้องเอาทรายออกเห็นไหมคะ
อ้วน อ๋อ ในทราย
ก็จะ ทรายนี่
ในเดี๋ยวแล่ทรายมันก่อน
ทรายนี่
อันไหนคือทรายอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่า มันจะทำให้ไม่ทนในทราย
อ๋อเอาทรายออกด้วย
ค่ะเห็นไหมคะก็จะได้แต่ละขั้นตอน
เราถ้าเราไม่เอาทรายออกอ่ะ
อ่าทรายตรงเนี้ยมันทำให้ขาดง่าย
อ๋อเหมือนกับว่ามันไม่เหนียว
ค่ะมันไม่เหนียว
ก็คือว่าหนึ่งพอเราได้มาเราก็ทำให้มันห้าสิบเซน
ค่ะ
ถ้าอ้วนก็แบ่งสีแต่ถ้ามันพร้อมก็แบ่ง
อ่าได้สี ถ้าพร้อมก็ได้สองได้สามตามขนาด
ได้ซอง อ๋อได้ซองได้สามตามขนาดก็อยู่ที่ขนาดของลำตอนที่สำคัญก็คือว่าเราต้องเอาทรายออกเพราะว่าถ้าไม่เอาทรายออกเนี่ยแน่นอนเลยว่ามันจะทำให้กอกกอกราชินีของเราแหละมัน
ค่ะ ต้องเอาทรายออก ไม่คงทน เวลาไปท่อนะคะ
เออ ใช่ มันจะขึ้นรา นี่และความคงทนเทว่าพี่เอบอกกับพี่สอนว่ามันสามารถแบบ จุดแข็งของการ
ใช้ได้เป็นสิบสิบปีค่ะ
ผลิตภัณฑ์ ของกอกราชินีก็คือว่ามันคงทนมันแข็งแรงเดี๋ยวเราจะพาแบบนี้และทีนี้เราจะเอาไปตากแดดใช่ไหมคะ ตากนี่คือว่าต้องกี่แดด
คือที่พี่เคยตากใช่ไหมคะอยู่ที่ประมาณสามวันนี้แห้งสนิทเลย
แบบนั้นใช่ไหมแห้งสนิท
แห้งสนิทแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้
อ๋ออันนี้คือนี่สามวันแห้งสนิท
ค่ะแห้งสนิทแล้ว
อ๋อมันก็จะนิ่มขึ้น
ค่ะจะนิ่มขึ้น
อันนี้คือถ้าสมมติว่าฮักนี่มัน
มันก็ไม่สวย
เปราะไหม มัน
คือหักมันก็ไม่ไม่ไม่หลุดออกเพียงแต่ว่าหักแล้วก็แต่ว่ามันไม่ได้
อ๋อ มันไม่ซึ
แต่ว่าถ้าเราไปท่อแล้วก็มันจัดเข้าระเบียบการท่อมันก็โอเคนะ
อ๋อก็โอเคอยู่ก็คือว่ามันไม่มันไม่เปราะใช่ไหมมันอืม
ค่ะโอเค ค่ะ ค่ะมันไม่เปาะคือคือไม่ได้ไม่ไม่ได้หักคือเปาะไปเลยแต่ว่ามันก็มีความเหนียวยืดหยุ่นของในตัวของมันเองค่ะแล้วก็
อันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือว่า แบบซอสที่เรานั่งพ้าเหล็กเดียวก็เอามาตากประมาณสักสามวันให้มันแห้งแบบนี้อันนี้คือสีธรรมชาติเลย
ค่ะสดเนื้อผ้า อ่าค่ะ จะแห้งแบบ ค่ะธรรมชาติ
แล้วทาสีแบบเหมือนข้างหน้า
อ่านั่นเป็นสีที่เราย้อม
อันเหมือนกับสีออกดำๆเนี่ยเคี้ยวขี้มา
ตามต คือ ค่ะเขียวขี้ม้า
อ่า อันนี้ก็จะ สีอะไรคะ
อ่า สีธรรมชาติเหมือนกัน
อ่าอันนี้สิ
สีธรรมชาติหมายความว่าไม่ใช่เคมี
ไม่ใช่สารเคมีเลย
อ่าไม่ใช่สารเคมีก็คืออ่าอ่าจากเปลือกไม้ใบไม้อะค่ะ
ไม่ใช่สีเคมี อันนี้ก็คือว่าเป็นสีของไม้
อ่าตัวนี้จะเลย ใช่เนี่ยตัวเนี้ยที่เราเหลือมันจะออกมาเป็นตัวนั้นค่ะเอาเป็นสีเหลืองค่ะธรรมชาติเลยค่ะ
ไม้เคเอามา ออกเป็น ออกเป็นสีเหลือง สีธรรมชาติ
ค่ะ แล้วแล้วพ่อเราเอาไปทำเป็นสีสีอ่าเขียวแบบนั้นเขียวเขียวเข้มเข้มดังนั้นคือเราเราจะเอาไปใส่สนิมเหล็กมันก็จะเป็นคือย้อมเสร็จแล้วเป็นสีเหลืองพอดีใช่ไหมแบ่งแล้วก็เอาส่วนหนึ่งไปใส่แช่สนิมเหล็กก็จะออกมาเป็นสีนี้ค่ะอ่าเอาเป็นสีหนึ่ง
อืม สีเขียวเข้มๆ อ๋อ มาเป็นอีกสีหนึ่งเลยอ๋อ อันนี้ก็คือว่าสีที่ได้ธรรมชาติแต่ว่าเห็นว่า
ธรรมชาติไม่ได้มีเคมี
กอกราชินีนี่มันจะย้อมสีธรรมชาติยากน้อยใช่ไหม
ยากมากแต่หลายขั้นตอนเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นสีแบบนูที่เห็นสีแดงสีม่วงตรงนัวค่ะก็จะเป็นสีเคมี
อ่า สีเคมีอันนั้นก็จะย้อมรอบเดียว
อ๋อมันก็จะ รอบเดียวติดเลยแต่ว่าถ้าสีธรรมชาตินี่มันต้องใช้เวลา
ติดเลย ใช้เวลาหลายขั้นตอนค่ะ
สักนิด ก็คือว่านี่แหละพอที่ว่ามันแห้งแล้วเราเอาไปย้อมเลยเหรอคะ ใช่ไหมพอเอาไปย้อมนี่แหละเอาตัวเนี้ยไปย้อมสีสีธรรมชาติก็ได้สีเคมีก็ได้ก็แล้วแต่
ค่ะ เราก็ย้อม ค่ะย้อมสี ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพอย้อมเสร็จก็เอามาตากลาวใช่ไหม
เอามาตากให้ให้เพื่อเราที่จะจัดเก็บเป็นเป็นวัตถุดิบเพื่อเพื่อสำหรับการทอต่อไปค่ะ
อ๋อ การทอแสดงว่าคุณผู้ชมคะกว่าที่ว่าเราจะได้พร้อมทอ
จะได้ ใช่
กว่าจะมาออกเป็นสีเนี่ยมันก็หลายขั้นตอนแล้วก็ตากสองรอบ
ใช่ใช่ ค่ะ
รอบหนึ่งคือตากของสดให้มันแห้ง
ตาก ของสดให้แห้ง
พออีกรอบหนึ่งก็คือตากตอนที่ว่าเราย้อมสี
ค่ะ
พอออกมาก็จะพร้อมทอแบบนี้
ค่ะ
นับเป็นเรื่องที่ดีนะคะของชุมชนบ้านศาลาน้ำค่ะที่ทางวิทยาลัยชุมชนสงขลาได้เข้ามาช่วยดำเนินการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนโดยใช้ชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนทอกกราชินีบ้านศาลาน้ำเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะและวิทยาลัยชุมชนสงขลานะคะก็ได้เข้ามาสนับสนุนองค์ความรู้ตลอดจนการส่งเสริมการปลูกต้นกกราชินีในนาร้างเพื่อให้ชุมชนค่ะมีต้นกกราชินีในการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จนสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็เทคาดไม่ได้เลยก็คือทางหน่วยงานทางภาครัฐนะคะเทวาได้เข้ามาดูแลแล้วก็ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนนะคะโดยเฉพาะทางวิทยาลัยชุมชนสงขลานะคะเทได้เข้ามาให้องค์ความรู้เพิ่มเพื่อเทวาจะได้ให้ผลิตภัณฑ์จากกอกราชินีนี้และมีสามารถได้เป็นหลากหลายแบบที่เราเห็นแบบนี้ค่ะและตอนนี้คุณผู้ชมคะพี่ซอนนะคะก็อยู่กับอาจารย์พี่เบิร์ตนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยเราเข้ามาดูแลชุมชนตรงนี้ได้บันผือค่ะเพราะว่าแอบคุยกับทางของกลุ่มเขาบอกว่าถือว่าเป็นเจ้าแรกๆเลยเทว่าเขามีการแบบแปรรูปจากกอกราชินีเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือโดยภารกิจของวิทยาลัยชุมชนก็คือเราจะต้องเข้ามาช่วยเหลือกลุ่มของอ่า
ค่ะ
แม่บ้านหรือว่าประชาชนนะคะในในในหน่วยงานในในพื้นที่นะคะก็หน่วยงานก็ลองค้นหาก็คือตัวเองก็จะเป็นคนรับผิดชอบในอำเภอมีคณะทำงาน
อืม
ที่รับผิดชอบในอำเภอจะนะนะคะก็ลองสอบถามมาค่ะว่าแต่ละชุมชนเราพยายามกระจายให้ได้ทุกพื้นที่ก็มาเปิดพื้นที่ตอนแรกก็คือรับทราบว่าเขามีการท่อท่อผ้า
ทออยู่แล้ว
ค่ะท่อผ้าอยู่แล้วแล้วก็ที่มาปรับเปลี่ยนในส่วนของการทำทำทำเสื่อเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
อืม
มันจะมีพื้นที่หน้าราง
อืม
ที่เราสามารถเอามาพืชที่ปลูกง่าย
ค่ะ
ค่ะก็มาขยายในส่วนของพื้นที่พื้นที่หน้ารางค่ะก็ให้เขาลองขยายในชุมชนค่ะก็คือพื้นที่ตรงไหนที่ว่าหน้าเขาไม่ทำมันก็เลยบอกว่าเออให้ลองมาขยายดูเพื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์แล้วก็พี่เอก็บอกว่าเนี่ยทางอีสานน่ะเขามีการทำเป็นเสื่อตัวนี้
อืมในชุมชนตรงนี้ใช่ไหม ค่ะ อืม อืม
ก็เลยทดลองค่ะทดลองในปีแรกก็คือมาส่งเสริมให้ปลูกแล้วก็ให้ลองทำทำตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ ทำทำเสื่อก่อนค่ะ
ทำเสื่อเสื่อตัวนี้ค่ะค่ะก็เลยอ่าพอลองทำไปพอปีที่สองก็เริ่มจะมองว่าศักยภาพของของของตัวนี้มันยังมีอีกแล้วก็พอลองหาข้อมูลนะคะเขาก็มีการแปรรูปที่หลากหลายพอปีถัดมาเลยบอกว่าถ้าหากว่าจะทำเป็นกระเป๋าหรืออะไรอ่ะมันน่าจะแบบว่าความความซับซ้อนมันจะเยอะก็ลองทำเป็นที่ร่องจานก่อนจะเป็นตัวแรก
อืม อืม อ๋อ
ก็คือแบ่งจากตรงนี้ก็คือเพิ่มมูลค่านะคะแล้วก็ทางวิทยาลัยก็เวลารับแขกผู้ใหญ่นะคะก็เอาไปตั้งตกแต่ง
ค่ะ อืม อืม
บนโต๊ะอาหารนะคะก็ทางกลุ่มก็ได้ขายไปหลายๆกลุ่มนะคะเขาก็ให้ความสนใจสำหรับการที่ว่าเอาพวกตัวเนี้ยไปล่องเป็นที่ร่องอาหารก็ได้ราคาเพิ่มขึ้นมา
อืม
แล้วก็เริ่มเห็นศักยภาพว่าเขาเริ่มจะมีความสนใจก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นร่องแปรรูปเป็นเรื่องของกระเป๋า
ค่ะ เงียบ เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ค่ะเป็นกระเป๋าตัวนี้มันเริ่มตอนมันจะต้องมีมีมีตัวเนี้ยค่ะทำ pattern ก่อนมีแบบก่อนนะคะก็ให้เขาลองว่ากับให้หาแบบที่ตัวเองชอบก่อนว่าชอบแบบไหนแล้วก็ลองลองจินตนาการนะคะว่ามันจะต้องกี่ชิ้นยังไง
อืม อ๋อเป็นแบบอ๋อ อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ให้เขาเริ่มทำค่ะก็นี้เพิ่งเพิ่งเริ่มประมาณสองเดือนเองนะคะกระเป๋าตัวนี้แล้วก็เริ่มมีลูกค้าที่ว่าพอเห็นเวลาโพสต์ทางทางอ่าโซเชียล
อ๋อ อืม โซเชียลต่าง
อ่าโซเชียลต่างๆเขาก็บอกว่าอุ๊ยสวยอยากได้ขอออเดอร์ค่ะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะต้องปรับปรุงในเรื่องของกระบวนการเย็บ
ๆสวย ค่ะ อืม อืม
ฝีมือเย็บในการความละเอียดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะต้องในเรื่องของเครื่องจักรจักรที่เขาสำหรับเย็บริมเย็บข้าวมุมอะไรพวกเนี้ยค่ะเพราะเพราะอันนี้เขายังใช้ฝีมือ
ค่ะ อืม อา อ๋อเป็น handmade เลย
ใช่ใช่ใช่
ทำแบบกับมือทุกขั้นตอน
ใช่ใช่ยังซ้อยกับมืออยู่ยังไม่ได้ใช้
อันนี้ก็ก็คือว่าถ้าจะฉายณตอนเนี้ยก็ถือแบบสวยงามอย่าเพิ่งฉายของหนักก่อนใช่ไหมคะเพราะว่า
ค่ะ ใช่ใช่ใช่มันยังไม่แข็งแรงเท่าไร
ยังไม่แข็งแรงเท่าไรสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้อาจารย์พี่เบิร์ดอะค่ะได้ฝากถึงเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจากหน่วยงานภาครัฐที่ว่าได้เข้ามาดูแลชุมชนโดยการเนี่ยส่งเสริมพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ว่าทางกลุ่มมีอยู่แล้วแต่ว่าเราจะทำมันพือแต่ว่าให้เขาสามารถแบบต่อยอดแปรรูปออกมาเป็นหลากหลายแล้วก็รวมไปถึงแบบ production ที่แบบเพิ่มมากขึ้นให้กับกลุ่มเนี่ยค่ะ
ค่ะก็สิ่งที่คงจะฝากก็คือเนี่ยค่ะก็คือผลิตภัณฑ์ในชุมชนเนี่ยค่ะถ้าหากว่า เราให้การส่งเสริมสนับสนุนนะคะหรือหน่วยงานที่เห็นว่ามีกระบวนการของการมาส่งเสริมให้ชุมชนตรงนี้ค่ะคนละไม้คนละมือในการช่วยช่วยเหลือกันก็จะทำให้เศรษฐกิจชุมชนดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยให้ชาวบ้านมีอาชีพนะคะแล้วก็นำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชนได้นะคะ
ค่ะและพี่สอนนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะอาจารย์พี่เบิร์ดมากๆเลยนะคะถือว่าเป็นตัวแทนของหน่วยงานทางภาครัฐเลยเทเข้ามาขับเคลื่อนงานให้กับชุมชนค่ะนี่ก็ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วแหละก็คือของการ
ค่ะขอบคุณค่ะ
การทอ
ทอมันแตกต่างกับเราแบบทอผ้าตรงไหนอะพี่เอ
เอ่อทอผ้ามันจะ
มันเขาเรียกอะไรนะนี่
อันนี้กี่กี่กี่อีสานเรียกกี่อีสานเท่านี้
โลงท่อกี่กี่ ก็คือกี่เดียวกันและกับเทท่อผ้าใช่ไหมคะกี่เดียวกันไหม
ค่ะกี่เดียวกันเนี่ยกี่เนี่ยทอผ้ากี่เดียวกันแต่เอามาทอกก
อ๋อแต่ว่าพ่อ พ่อท่อกอกนี่ก็คือเราเปลี่ยนมันตรงไหนคะ
ก็แค่ฟืม
อันไหนคือฟืม
นี่นี่คือฟืม
อ๋อตัวนี้คือฟืม
ตัวนี้คือแตกต่างกันนี่ฟืมฟืมมันจะแตกต่างกันตรงนี้ค่ะ
อ๋อ เพราะว่าเพราะว่ามันแตกต่างกันยังไงคะ
แตกต่างก็คือคือคือขนาดแล้วก็อ่าการการทำตรงนี้มันจะมันจะหางมันจะต่างกับที่นี่แต่ถ้าเป็นผ้ามันจะมีความที่ที่ใช่ใช่ใช่
ขนาด อ๋อ มันจะ ทีมากว่า อันนี้ก็คือทำเผื่อเทวาท่อกอกเลยใช่ไหมคะอ๋อท่อกอกอย่างเดียว
ค่ะเท่ากกเลย เราก็จะเก็บไร่ไร่มาแบบนี้เลยแล้วแต่เรา
อันนี้เขาเรียกลายอะไรนี้
อ่าไร่ของอีสานนะไร่เป็นกลุ่มเขาเรียกไร่กลุ่มแต่ว่ามันจะมีไร่ออกมาไหมคือไร่ลายไทย
อ๋อ ลายไทย
ลายไทยค่ะลายไทยแต่ตอนนี้เดี๋ยวให้ป้าดาวไปศึกษาก่อนลายไทยนั้นเพื่อที่จะเอามาทำกระเป๋า
อ๋อลายไทยก็มี อืม วันวันนึงได้เท่าไหร่ได้อ่ะวันนึงเซตไหม
ไม่ไม่เสร็จค่ะ
อย่าง
ไม่เสร็จ
<laughs>
น้อยอย่างน้อยต้องสิบวัน
ไม่เสร็จ
เอาสิบวันโอ
ค่ะ เพราะว่า
แต่ว่า
้
ไม่ใช่
ถ้าท่อจริงๆงั้นจะสามสามถึงสี่วัน
ถ้าทอดจริงๆก็ประมาณสามสี่วัน
อ๋อถ้าแบบตั้งใจท่อเลยใช่ไหมแบบว่า
สามสี่วัน ใช่ใช่ แต่นี่คืออาชีพเสริมอ่า
ท่อทั้งวัน อดิเรก ว่างๆยามว่างก็มาคอยมาท่อ
หลังจากตัดยางเสร็จอะไรแบบนี้
หลังจากเสร็จอย่างแล้วเรา
อืมได้ข่าวมาว่าเป็นเจ้าแรกๆท่อกอกเลยไหมของ
ของสงขลาค่ะค่ะ
ของสงขลาเลยใช่ไหมคะโอ้ตบมือให้เลย <laughs> แล้วก็ก็คือว่าผลิตภัณฑ์แหลกเริ่มเลยของเราก็คือจะทำเป็นเสื่อ
เสื้อเสื้อก่อนค่ะปูหน้าก่อน
แบบปูหนังแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีการดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายขึ้นก็เริ่มที่จะมีกระเป๋าขึ้นมากระเป๋านี้เห็นว่าเพิ่งเริ่มมาปีหกห้าใช่ไหมคะ
ไป เพิ่งเพิ่งเริ่มปีนี้ปีนี้เองเดือนที่แล้วเองนะอาจารย์วันนี้เดือนที่แล้วเองนี่เดือนที่แล้วหรอกอาจารย์อาจารย์อาจารย์
อ๋อปีนี้เลยปี โอ้โห เพิ่งเริ่มแค่ปีนี้เองปีหกหก
ค่ะ ปีหกหกค่ะ
ก็นี่แหละช่วงพฤษภาเมษาที่ผ่านมานี่เองใช่ไหมคะประมาณนั้นอืม
ค่ะค่ะนี่ออกมาเป็นกระเป๋านี่ค่ะ
ก็เริ่มจะมาเป็นกระเป๋าเดี๋ยวเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพี่สอนจะให้ดูฝีมือการทอผ้าของกลุ่มเทนีแล้วก็เดี๋ยวพอหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์ที่ว่าเหมือนกับพี่เอบอกพี่สอนตั้งแต่แรกเริ่มเลยว่าการทอกอกอันที่ว่าใช้มาสิบกว่าปีมันก็ยังคงทนแล้วก็สภาพยังดีอยู่และที่สำคัญเราเราไปดูในเรื่องของการแปรรูปที่ว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มแปร
ใช่ใช่ ใช่ เครื่องเริ่มค่ะเริ่มเริ่มแปล
รูปมา แต่ว่าอยากจะบอกว่าเนี่ยการที่ว่าแปรรูปจากที่ว่าทำเป็นเสื่อธรรมดาเนี่ยพอมาแปรรูปมันก็สามารถที่ว่าจะเพิ่มราคาให้กับตัวผลิตภัณฑ์ได้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นไงกันบ้างค่ะสำหรับวันนี้นะคะเทวาพิซอนนะคะได้พาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักอีกหนึ่งชุมชนนะคะนั่นก็คือชุมชนศาลาน้ำใช่ไหมคะในพื้นที่ของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะกับการเทวานำองค์ความรู้โดยเฉพาะเทวาพีเอนี่แหละมาจากในพื้นที่ของทางภาคอีสานแต่ว่ามาอยู่ในพื้นที่ของทางภาคใต้ของเราก็ถือว่าเป็นคนใต้โดยปริยายแล้วใช่ไหมคะและที่สำคัญก็ได้เอาวิชาชีพของทางอีสานนะก็คือในเรื่องของการทอผ้าทอก๊อกมามอบให้องค์ความรู้ในพื้นที่ของชุมชนแห่งนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะกับการที่ว่าเราเนี่ยถือว่าจะเป็นตัวแกนนำเลยก็ว่าได้ที่ว่าได้เอาความรู้ในเรื่องของการทอผ้าเนี่ยมาต่อยอดโดยการทอก๊อกซึ่งถือว่าก๊อกราชินีในพื้นที่ของทางภาคใต้เนี่ย ถือว่าเป็นที่เดียวที่แรกในจังหวัดสงขลาก็ว่าได้ใช่ไหมคะที่เริ่มมีการแบบนำแปรรูปผลิตภัณฑ์จากก๊อกราชินีตรงเนี้ยค่ะมาให้ชุมชนของเราเนี่ยค่ะ
คือจริงๆแล้วอ่าการทอนี่มันเป็นของอีสานใช่ไหมคะวัฒนธรรมของอีสานถามว่าเขาหวงแหนไหมเขาหวงแหนเหมือนกันนะแต่ว่าพี่ก็มีสิทธิ์ที่จะเอาไปตรงไหนก็ได้เพราะว่าคือเพราะว่าพี่ก็ถือว่าพี่มาเป็นคนใต้แล้วก็อยากให้คนใต้มีรายรายได้มีอาชีพเสริม
ค่ะ เออ
หลังจากตัดยางอะไรใช่ไหมคะก็เพื่อเป็นศักยภาพของเข้าสู่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงของ
อืม
รัชกาลที่เก้านะคะเราจะต้องอยู่แบบนี้ให้ได้ตามเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยของชุมชนของที่นี่อะค่ะติดต่อได้ที่ไหนคะ
เออติดต่อที่ พี เอส สุภรานะคะเบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สามแล้วก็เพจก็คือทอฝันถักทอด้วยรักที่บ้านศาลาน้ำค่ะ
โอเคคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะแบบอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของแปรรูปกกราชินีนะคะในพื้นที่ของบ้านศาลาน้ำอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะก็อย่างเทพีเอได้บอกว่าสามารถโทรมาได้เลยตามที่อยู่แต่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงเพจนะคะก็สามารถมาพูดคุยได้เลยแล้วก็รวมไปถึงเราก็พร้อมที่จะทำแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นกระเป๋าต่างๆหรือว่า
ใช่
สินค้าก็ยังมีอีกหลากหลายใช่ไหมคะที่ว่าจะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆก็อย่างที่พี่ซอนบอกทุกครั้งนะคะคุณผู้ชมคะว่าชุมชนไหนนะคะที่ว่ามีของดีอย่าเก็บอยู่กับตัวนะคะออกมาบอกมาเล่ากับพี่ซอนกันได้นะคะในรายการชุมชนเล่าเรื่องก็เหมือนกับชุมชนวันนี้นะคะที่พี่ซอนได้พามารู้จักอีกหนึ่งชุมชนนั่นก็คือบ้านศาลาน้ำแห่งนี้ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะกลับมาพบรายการชุมชนเล่าเรื่องกันได้ไหมในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะมีอีกหลากหลาย